ไอซ์แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลเรียนที่ไหนอะไรยังไงตอนนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ ก็ไอซ์ชื่อพรพศรชัยนันนิธินะคะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
อ้าว
อ่า
ชั้นปีที่สามค่ะ
ค่ะ คณะอะไรลูก
รุ่นน้องผมเนี่ยโอ้ภาค
นี่
อ่ารุ่นน้องรุ่นน้อง
ภูมิใจมากเลยรุ่นน้องรุ่นน้อง
ค่ะ คณะอะไรคะ
ศิลปกรรมศาสตร์เอกขับร้องค่ะ
อืมค่ะโอเอกขับ
เอก
อ่า
ร้อง
เอกขับร้องเลย
โดยตรงเลยนะคะ
โอ้โหอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะคะ
รองอันดับหนึ่งของเราโซ่นะครับ วงศพัฒน์ครับ แนะนำตัวเองนิดนึง
ครับ โซ่วงศพัฒน์ตั้งนิยมครับ
อืมตอนนี้
เพิ่งตอนนี้อายุสิบเก้าครับ เพิ่งจบมาจากโรงเรียนเตรียมนานาชาติอยุธยาครับ
เออ
จบมาจากอยุธยา เป็นเป็นคนอยุธยา
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ เป็นคน
แต่
ไม่ใช่
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรแต่เสียงเน่อเน่อเล็กน้อยนี้เน่อแบบนี้มีปัญมีปัญหากับการร้องเพลงไหมคะ
อ๋อ นะ
หรือว่าต้องแบบฝึกพูดให้แบบหายเหน่อไหม
ต้องฝึกครับ
อืม
ต้องฝึกใช่ไหมคะ
อืมอืม
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฉันพี่ต้องเหน่อด้วยเลย
เดินตาม
อ่ะมาถึงน้อง
อ่ะรองอันดับสองของเรา
น้องไบรท์กันบ้างค่ะ วิชเวทค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อไบร์ทนะครับ ก็ตอนนี้อายุ สิบแปด ปีครับ ก็ เพิ่งจบม หก ครับกำลังรอเข้ามหาวิทยาลัยครับ
โอ้ จบจากที่ไหนฮะ
อืม
เรียนที่ไหนฮะมหก
จบ หอจบจากนครศรีธรรมราชครับโรงเรียนศรีรุ่งส้งฆ์
โอ
อ๋อ
โอ้ เป็นน้องๆจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะคะโอ้น่าชื่นชมมากๆค่ะ
อืมคน ใช่ค่ะจากภาคใต้ ค่ะ
ครับผม อ่ะ มาไอซ์ตอนนี้เป็นไงฮะ หายช็อกหรือยังครับ ไปย้อนดูภาพวินาทีประกาศผลในบ้านได้ดูไหม
ยังไม่ได้ดูค่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมอ่ะวันนี้งั้นมีภาพนี่
อืม
ตอนนี้อาต้อยกำลังประกาศผลนะ
นี่ค่ะ
ตอนนั้นนี่คิดอะไรอยู่ฮะ
ตอนนั้นก็ ยังไม่ได้คิดอะไรค่ะ
อืม
ตื่นเต้นอยู่
อ๋อ คิดไหมฮะว่าเป็นเราตอนนั้นพอมายืนกันสองคนกับโซ่เนี่ย
ไม่ได้คิดเลยค่ะ คิดว่าเป็นโซ่เต็มที่
อืม เอาทำไมอ่ะ
อ๋อ
เตรียมเตรียมคิดว่า เออเดี๋ยวพอโซ่ออกไปเราจะต้องทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าพอโซ่ออกไปรับรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
แล้วเราจะต้องทำอะไร
จะต้อง
ทำตัวยังไง
ทำอะไรต่อ
อ้าวแล้วกลายเป็นเราที่หนึ่งที่คิดไว้มันก็ต้องไม่ใช่สิ
แต่รู้ตัวว่าตอนนั้นหน้าเหวอมากค่ะพี่พี่ทีมงานทุกคนก็บอกว่าแบบ
โอ้โห นี่ไป คือเหวอจริง
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าเป็นตัวเองมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
เหวอจริง ใช่ค่ะ
ๆอืม
เออ แล้วแบบคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นม้ามืดไหมคะ เพราะว่ากระแสต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เราตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
ค่ะ
คะแนนโหวตอาจจะน้อยกว่าเพื่อนๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มืดมาก
<laughs>
ใช่ไหมเพราะเพราะวีก่อนหน้านี้ก็มาอยู่ปากเหว
ใช่ค่ะ
เป็นคะแนนอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่
เออ
ใช่ค่ะก็
อืม
รู้สึกก็อย่างแรกก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ
ที่ที่โหวตให้ไอซ์แล้วก็
อืม ค่ะ
เชียร์สนับสนุนไอซ์จนไอซ์ได้มาเป็น The Winner ค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
อืม
ก็เรื่องเป็นม้ามืดไหมก็อาจจะมีบ้างค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยไอซ์อาจจะทำโชว์ที่ยังแบบไม่ค่อยได้ดีมากเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วง
ค่ะ
อืม
หลังๆเนี่ยก็มีการพัฒนามากขึ้นก็แฟนคลับก็อาจจะเห็นตรงนี้แล้วก็ช่วยกันโหวตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะ อื
ื
ม ก็ชนะใจแฟนคลับไปเนาะจากโชว์ที่แบบพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน
ม
ค่ะ
อ่ะ มาที่โซ่บ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ครับ
อืม
อ่า เห็นบอกว่าโซ่นี่นะคะ ก็เป็นคนที่แบบโดนคุณครูในบ้านดุเตือนมากกว่าเพื่อนๆด้วยอืม
อืม
คุณครูเขาจะเตือนเรื่องอะไรคะ
ครับ
ก็เรื่อง ขี้นอยแล้วก็
ขี้
เรื่อง
ที่เอ่อ
หน่อย
นิสัยครับนิสัย
ศัพท์ใหม่ของวัยรุ่นนะคะขี้นอย
ขี้หน่อย
พี่หน่อย
ขี้หน่อยนี่แปล
ขี้นอย
เนี่ย
คือยังไงคะพี่เต้น
ว่าอธิบายพี่สุวิทย์
แปล
อ่ะ
นะฮะที่ครับเออขี้หน่อยนี่ก็คือขี้กังวล
ว่า
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เออขี้นอย
แล้วก็
ขี้หน่อย
ขี้นอย
นอย
ขี้หน่อยหน่อย
พารานอย
นอยขี้
พารานอย
นะคะอ่า
นอยอืม
อะไรอย่างนี้
อ่ะต่อลูก
พารานอย
ชอบแกล้งเพื่อนครับ
อ๋อ
ชอบแกล้งเพื่อนอืม
ยังเป็นเด็กซุกซนว่าอย่างนั้นเถอะลูกนะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
เออ
หน่อยหน่อยเรื่องอะไรฮะหน่อย
อืม อืม
เรื่อง ก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องร้องเพลงครับ
เสียงกังวลเรื่องเสียงตัวเอง
อืม
ครับ
เพราะว่า
อืมไม่มั่นใจ
เพราะว่าเราแบบร้องเพลงยังสู้คนอื่นไม่ค่อยได้ครับแล้วได้เข้ามาเรียนแบบ
อืม
อืม
มันมีความกดดันที่ต้องไล่ตามคนอื่นนะครับ
อื
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ม
อืม
เสียงกำแพงก็พูดอย่างนี้เหรอ
เออ
คนกำแพงพูดอย่างนี้เหรอ
เออ ผมว่ากำแพงกำแพงมันเน่อแบบ
เออกำแพงมันก็แถวพิษโลกไม่เหนออย่างนี้นะ
ผิดผิดโลกไปเจอคนกำแพงเขาไม่เน่อขนาดนี้
ไม่เหนอไม่เหนอ
ไม่เหนื่อยขนาด
นะพี่
ไอ้ยา
นี้ ยังไงอะลูกอืม
มันไม่รู้อะครับอยู่ดีก็พูดมาเป็นสำเนียงนี้เลยครับ
อ๋อ อ๋
เออเอ๊ะแปลก
อืม
อ
ใจ
อย่างนี้ต้องไปไปฝึกพูดฝึกอะไรไหมเพราะว่าอีกอนาคตนี่ต้องเป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้ว
ฝึกแน่ครับ
อ๋อ
ต้องฝึกให้ให้ชัดขึ้นให้ให้
เออค่ะแต่ ไม่ต้องอายนะลูกไม่ต้อง
อ่
อืมอืม
อายอ่า
า
อืม
ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะเป็นธรรมชาติของเราใช่ค่ะ
นะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
มาที่น้องไบรท์บ้างดีกว่าอ่าแนะนำตัวกันไปแล้วนะคะแล้วก็มีกระแสมา
ครับผม
อ่า
อันนี้อาจจะยังไม่ได้ทราบนะว่าข้างนอกเขาแบบมีกระแสอะไรกันนะคะเขาก็มีกระแสจากแฟนคลับมาว่าเป็นคู่จิ้นกับเนสอืม
อืมคู่จิ้นอธิบายครับเป็นศัพท์
คู่จิ้นอธิบายอีกค่ะ
เป็นศัพท์อีกคำคู่จิ้นคือมานี่คือมาจาก imagine คือแฟนคลับอยากให้เป็นกิ๊กกัน
อ๋อ
อ่
แฟนกัน
อ๋อ
าประมาณนั้น
เป็นศัพท์วัยรุ่นนะฮะคู่จิ้น
อ๋อ
ฝนก็เพิ่งทราบมาสองสามวันนี้เองอ่ะ
อ่า
ครับ
ว่าไงบ้างกับกระแสนี้
ผมรู้จักแต่ปูจิ้น
ปู่จิ้น
เออครับ
นะครับกับเนสเป็นยังไงบ้างไบร์ทกับเนสนี่แฟนคลับลุ้นเหมือนกันนะ
เออกับเนสน่ะยังไง
อ๋อไม่ครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับในบ้าน
แล้ว แล้วสนิทกันกว่าคนอื่นไหมสนิทกว่าไอซ์ไหมฮะ
อ๋อ
ก็ก็สนิทที่สุดครับ
สนิทกับเนสมากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
อืมจริงๆไบรท์นี่ก็เป็นคนที่แฟนคลับลุ้นเหมือนกันว่าอาจจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอแบบ
อืม อืม
อืม
คะแนนน้อยคิดว่าเป็นมีส่วนจากกระแสว่าจะคบกับใครกิ๊กกิ๊กกับใครเลยกระแสความนิยมลดลงคิดว่าเกี่ยวไหม
อืม
มันนี้ไปก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า
อืม
เราก็อยู่ในบ้านเราก็ไม่ได้รู้อะไรก็เราก็ทำตัวปกติของเราอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
อืม
เรื่องคะแนนโหวตก็เป็นของประชาชนเราก็
อ่า
เราก็ใช้ชีวิตในบ้านปกติอะครับ
ครับแต่วันเสาร์มันชัดขึ้นอีกเพราะว่าไบรท์บอกว่าร้องเพลงในวันประกวดอะร้องให้เนทไง
อืม เออมันยังไงล่ะ
<laughs> ไม่ได้หรอก
ไอ้ย
อ่ะก็
หลายหลาย
า
พูดบนเวทีนะ
คนเขาโอ้ เขาได้ยินกันมาแบบนี้
เออ
อืม
อะไรอย่างงี้
อืม
ไม่ไม่คือ
เออ
อ่ะ
ไอไอตอนพูดอะ
เออ
ค่ะ
ไบร์ทพูดแทนทุกคนครับ
อ๋
อ๋
ไม่ได้
อ
อ
ไม่ได้ระบุว่าไบร์ทร้องเพลงให้อะไรอย่างนี้
อ๋อแฟนเขาก็จิ้นกันไปแล้วไงเออก็จินตนาการกันไปแล้วยังไงล่ะอ่ะอืม
เออ
มันก็คือแบบ
แล้วมอบไหมมอบเพลงนั้นให้ให้เนสจริงๆไหมฮะ
ก็คือตอนนั้นเนสอ่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงครับ
อ๋อ
อ๋อ
มีปัญหาเรื่องหลังอะไรอย่างนี้
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไง
อย่างนี้นี่เองอ่ะ
เออคือมันหลังไม่ค่อยดีก็เลย
ก็เลย
ใช่
ร้องเพลงเป็นกำลังใจให้ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงชอบชอบชอบเขาตรงไหน
ขอเพลงนี้อ่า
เพื่อนสนิทครับ
อ๋อก็เพื่อนสนิท
ชอบชอบในฐานะเพื่อน
เออ
แหมเจอเจอตัวจริงเข้าไปน้องยังไม่ออกจากบ้านเลยค่ะสงสารน้องหน่อย
อ่ะ กลับมาที่ กลับมาที่ไอซ์ดีกว่าเดี๋ยวน้อง
อ่า อ่า
ไปไม่เป็น นะไอซ์เออตกลงคู่นี้นี่เขายังไงมีผิดสังเกตในบ้านไหมไอซ์
อืม อ่ะ
เออ <laughs> ก็อยู่อยู่ในบ้านน้องทั้งสองคนก็ทำตัวปกติอย่างอย่างที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะก็
อืม
ค่ะ
เราก็รู้ว่าเขาก็สนิทกันมากกว่าคนอื่นหน่อยค่ะก็
อ
อืมสืนิทกันมากกว่าคนอื่นนิดนึง
ม นิดนึง
ค่ะ
คำแปลในเชิงข่าวบันเทิงนี่ก็คือนะ
ก็
ก็สนิทมากกันนิดนึง
ก็สนิทมากอ่ะอืม
แล้วก็ไอซ์แต่ไอซ์ก็มีมีประเด็นเหมือนกัน
ประเด็นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนข้างๆเนี่ยค่ะเออ
เออ ข้างๆกับโซ่ที่ยังไงกันยังไง
ยังไงล่ะไอ้งี้ต้องให้คนนี้เขาเป็นคนพูดบ้างดีกว่าเออ
อ่า ไบร์ทเห็นโซ่กับไอซ์เขาผิดปกติอะไรไหม
พูดดีๆพูดดี
มีกลิ่นไหมฮะ
อ่ะมีไหม
ก็มี
นั่นไง
นั่นไง
ไม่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 
อ๋อ
ก็มีกลิ่นที่แบบ
อืม
ก็เป็นพี่สาวแล้วก็น้องชายที่แบบสนิทกันมากๆในบ้านด้วยคอยช่วยเหลือทุกอย่างด้วยครับ
ก็เหมือน เหมือนไบรท์กับเนสใช่ไหม
ก็เหมือนเหมือนกันฮะ
อ่า
เหมือนเหมือนกันอืมชอบชอบพี่สาวคนนี้ตรงไหนฮะประทับใจพี่เขาตรงไหนเขาคอย
โอเค
ครับ
สอนคอยอะไรยังไง
ก็ คอย สอนเรื่องร้องเพลงครับ ให้ผมไม่เพี้ยนครับ
อืม
อืม
อ๋อน้องคนนี้น่ารักไหม
ๆค่ะก็ก็น่ารักค่ะ
อืมคนอื่นมีตั้งเยอะอยู่
อืม
แน่นอนพี่
กันตั้งเยอะสอนน้องเขาคนเดียว
ทำไมมาสอนน้องคนเนี้ยเออ
ไม่ค่ะก็คนอื่นเขาเก่งอยู่แล้วไงคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็น
อืม
แล้วเขาก็
ห่วงโซ่เป็นพิเศษว่าอย่างนั้น
เออเอ็นด
ถ้าเป็นแบบพี่ๆทุกคนในบ้านนะคะ
ู
อืม
เขาเขาก็จะห่วงโซ่เหมือนกันค่ะแต่ว่า
ค่ะ อ๋
อ๋อ
เขาออกไปก่อนพวกที่โตๆอะค่ะก็เลยแบบเหมือนไอ้ได้อยู่ห่วงนานหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อ อ๋อ อ๋อ
ก็ขอให้อยู่ห่วงกันนานๆอย่างนี้ตลอดไป นะฮะ
แหมลุ้นเหลือเกินนะพิธีกร
ไม่ สงสัยอะไร
มันไม่กลิ่นครับพี่
เขาห่วงอยู่แล้ว
ฮะ
ห่วงโซ่ห่วงโซ่มันก็
อ๋
อ๋อห่วงโซ่
บอกอยู่แล้ว
อ
มันก็ชัดอยู่
อะไรอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นี่เองนะ
แล้วผมฟัง นี่ผมฟัง
เออ
น้องสามคนคุยไปแล้ว ผมก็รู้สึกว่าขี้หน่อยเหมือนกันนะเนี่ย
น้อยนะ
หน่อยนะ
เออ
ถ้าเป็นพี่สุวิทย์ไม่ได้อ่
ครับผม
เออ
า
ทำไมฮะ
ค่ะ
ชัดเจนกว่านี้เออค่ะ
อ๋อชัดเจนกว่านี้ตอบไปเลย นะฮะสำหรับไอซ์นี่เป็นแชมป์ เอเอฟเป็นผู้หญิงต่อจากพี่ซานิรุ่นพี่เป็น
แชมป์ จานนี้
อืม
ยังไงคิดว่าเราจะทำได้ดีเหมือนพี่ซานิไหม
ก็คือความจริงก็ไม่ไม่อยากเอาตัวเองไปเทียบกับพี่เขานะคะเพราะว่าเ
ครับ
อือหือ
พราะว่าพี่เขาเนี่ยก็เก่งมากแล้วก็
อืม
เหมือนเขาก็มีความสามารถที่ใครก็เทียบไม่ได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าไอ้ก็อยากทำให้ แบบ เหมือนตัวของไอเองอะค่ะดีออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะคะไอซ์ก็จะพยายามดึงของตัวเองเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนะ
อืม ครับ อ่า
อ่ะ
นอกจากร้องเพลงแล้วอยากทำอย่างอื่นในวงการบันเทิงอีกไหมครับไอซ์
ก็มีค่ะเพราะว่าเวลาอยู่ในบ้านนะคะจะมีวีคพวกแบบละครเวทีแล้วก็ยังมี
อืม
อ๋อ
ละครสั้นที่เป็นละครแบบเหมือนละครทีวีอะค่ะ
ครับ
อืม
ก็
ชอบ
รู้สึกว่าทำออกมาแล้วก็โอเคเหมือนกันค่ะทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็คุณครูก็ชมเลยนะคะก็ถ้า
การแสดง อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็ก็อยากลองทำดูแต่ว่าตอนนี้ก็อยากจริงจังเรื่องการร้องเพลงอะไรเงี้ย
อืมโอกาสมาแล้วพี่ๆ
ค่ะ
เอ เอฟ ก็เล่นละครหลายคนนะเราอยาก่เป็นบทอะไรยังไงในฝันที่เราคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช
เป็นบทความจริงเป็นบทอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากที่จะชอบได้เล่นเนี่ยจะชอบได้เล่นเป็นนางร้ายตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
อยากฟังเสียงอ่ะ
อืม อ่ะเสียงสักนิดนึงเห็นบอกว่าเรียนเอกการ
อ่ะ เรียน voice มา
ใช
การร้องมาด้ว่ยเอาแบบ
ใช
อืม
่
โชว์สดสดสักนิดนึงสำหรับแชมป์ AF9 นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
เอาเป็นลูกกรุงไหมคะ
อ่ะลูก
ค่ะ
ได้
กรุงก็ได้โอ้โห
โอ้โหถนัดเลยชอบ
เข้า
ชอบเลย
มากเลย
ทาง
ค่ะเข้าทาง
ค่ะเอามาเลยค่ะร้องอะไรคะ
สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกไหน เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไป มองไม่ทุกตรง
โอ้ ยอดยอด
ค่ะ
เพราะมากๆ
ยอด
ตรง
นี่ขนาด
ร้องร้องให้พี่สองคนโดยเฉพาะเลยนะนี่ฝนตกอย่างนี้อยากจะนอนต่อไปเลยนะคงฝันหวานเลยแน่
ดี ดี ดีไม่ร้องต่อนะเพราะว่า วรรคต่อไปนี่กรวดน้ำคว่ำขันเลยนะรักกันชาติเดียวเลยนะอ่า
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็มีคน
ค่ะ
อ่า
สืบสานเพลงแนวนี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แนวลูกกรุง
สำหรับน้องรุ่นใหม่
เพราะมากเพราะมากเพราะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ติดใจในเสียงร้องแบบนี้นะครับ
มาก ค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ต AF9 หลังจากประกวดเครียดกันมาแล้วต่อไปนี้จะไม่เครียดกันอีกแล้วสำหรับคอนเสิร์ตนะครับจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่วันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นการเหมือนคล้ายๆ
ใช่ค่ะ
กลับมาเจอกันครั้งหนึ่งและชื่อ
อืม
รวมตัวกัน
คอนเสิร์ตว่า
ก้าวเกินคาดค่ะ
ก้าวเกินคาดนะฮะ
ก้าวเกินคาด อืม
ฟังชื่อ
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ก็ต้องไปฟังด้วยแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ด้วยซิงเกิลของ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทุกๆคนก็โชว์เปิดตัวบนเวทีนี้เลย
ของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะ
เนี่ยก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับแฟนๆ
อืม
นะคะ True Academy Fantasia Season เก้า นะคะค่ะ
นะครับอ่ะส่วนตอนนี้นะครับมีอีกหลายข่าวน่าสนใจเดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ
ค่ะ